ၼႆႉၵေႃႈ ၵမ်လင်ဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၵႂႃႇလႄႇတီႈၼၶွၼ်းၼႃးယူၵ်ႉၼေႃႈ။ ဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၵႂႃႇလႄႇတီႈၶိူၼ်ႇ ဢူၺ်း မႆႈၸႂ်ႈၶိူၼ်ႇ ၵႂႃႇလႄႇတီႈ ဝၢင်းတၶႆႈ ၵႂႃႇလဵၼ်ႈၼမ်ႉ တႄႇဝႃႈၼမ်ႉတႄႉ တႄႉမိူၼ်ႁိုဝ်တႄႉ ဢမ်ႇႁူႉၼေႃႈ။ ၼမ်ႉမၼ်းတႄႉ မၼ်းၸႂ်ႈၶၢဝ်း မၼ်းၸႂ်ႈၶၢဝ်းႁိုဝ် ၼမ်ႉတႄႉမီးဢေႇၼေႃႈ။ ၵႂႃႇဢၢႆၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်တေဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။
ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မႃးၵၼ်လၢႆၵေႃႉၼႆၼေႃႈ၊ မူႇပီႈၸုမ်းၼွင်ႉ မူႇပီႈၸုမ်းၼွင်ႉ <laughs> ၸဵတ်းပႅတ်ႇၵေႃႉယဝ်ႉၼေႃႈ။ ဝႃႈ ၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းဝၼ်းၼိုင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈ ဝႃႈလႄႇထမ်းဝုၼ်း ၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။
ตอนหน้าน้ำตรงนี้แรงมากเลยนะ ใช่ เนี่ยแรงมาก ตรงนี้อาจารย์ เนี่ยเล่นหมดเลย แต่น้ำมันน้อยมากเนี่ย น้ำมันน้อยมาก
ที่ไหนมีน้ำตกใช่ไหม
มันหน้าแล้งหรือเปล่า ที่จริงมันน้ำมันไหลจากตรงนู้น
อะไรอะ สามชั้นมันอยู่ตรงไหนอะ สามชั้น
เหมือนกัน
เหมือนกัน อะไรอะ กินได้
น้ำมันน้อยอะ มัน
มีปลาไหมเนี่ย น่าจะมีปลา
ตอนน้ำเยอะน่ากลัว เล่นตรงนู้นน่ากลัวมาก
นี่ไง นี่ไง ลุงเขาซื้อปูกันแล้วไม่เอาเสือมา น้ำไม่ต้องเล่นน้ำ นี่ไง นี่แบบน้ำไม่มี
น้ำน้อย
ยัง น้ำมันน่าจะอายหงยังนะว่าหงยังอายน้ำ ใช่ ที่นี่แต่น้ำมันไม่มี อันนั้นได้ยุบมาก็มาตอนหน้าฝนไง มันมีน้ำ มันมีที่น้ำตกอะ ไม่รู้ว่ามันตกหรือเปล่าเออ มันมีทางเดินไปอะ
ต้องไปตรงนู้น ฝั่งนู้น
เดินไปฝั่งนู้น
ไปเลยครับ กดลงไป
วนไป วนไป
တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈမႃးထိုင်ၼမ်ႉလဵပ်ႈလွႆးယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႉၵေႃႈဢမ်ႇပေႃးၼမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၶိုၼ်ႈမႃးၵိၼ် တၢင်းၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်တီႈလဵဝ် မိူင်းထႆး ဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈ ႁဝ်းၶိုၼ်ႈမႃးလဵဝ်ဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈထႅင်ႈၶႃႈၼႆႉ။
ဢၼ်ၼႆႉၼေႃႈ လႆႈလႆႈ။ ขนาดนี้ไหม อยู่ดี เดี๋ยวพ่อถอดรองเท้านะ เอาเด็กเล่นน้ำทุกคน มาเล่นตรงนู้นเหรอ เล่นฝั่งนู้นสิ เห็นไหม เดี๋ยวลง นั่งแป๊บนึง สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเที่ยว ที่ น้ำตกอะไรวะ ไม่รู้ลืมแล้ว ที่นครนายก นครนายกครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆ สวัสดีครับเนี่ยดูเนี่ยไอ้กล้องอยู่เนี่ย ไปข้าวแห้งน้ำไม่เยอะเนาะ ถ้าเป็นหน้าฝนน้ำจะเยอะมากมด เอาไปเล่นน้ำฝั่งนู้นเอาไป ฝั่งนี้ลื่นลูกมาเล่นฝั่งนี้มา ไอ้ยาไปฝั่งนู้นไปเล่นฝั่งนู้น มา อุ้ย เอ้ย เอาไปจับปลาอุ้ยเอ้ยเอ้ย ว้าย อย่า No no no
ที่วังตะไคร่
กูจะปล่อยแล้วนะปล่อยเด็กเล่นน้ำเล่นเองดีกว่าเอ้ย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  เฮ้ยดูกล้องหน่อยดิ เฮ้ยน้ำล้าง เออน้ำเย็นมาก จะนั่งแล้วเหรอ ไป ไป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  ฮะ นู่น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  มันเดินมันเดิน ไป ไป โอ้โหคนมาเรียนเยอะแยะเลย ฮะ ไปไหน อย่าหาจับมือเดี๋ยวล้ม
แช่น้ำ แช่น้ำ ဢူဝ်ႇၶေႇ ၶိုၼ်ႈတႂ်ႈၼမ်ႉလိုၵ်ႉ။ မႃးၵိၼ်ၶဝ်ႈႁိမ်းၽင်ႇၼမ်ႉ။
แต่มันต้นชอบถ่ายรูป ต้นถ่ายรูปมันก็สั่งแต้ม อยากถ่ายบ้านในน้ำนะ
ลองดูนะ เบอร์ช่วงอายุ
อะไร อะไร ต้องว่าไพ่เนาะ โอ้ หนึ่งร้อยสิบแปดก็รู้
ၼမ်ႉ။ กินอิ่มอ่ะ โอ้ น้ำ เล่นน้ำ ไม่ได้เอาชุดมาหลายตัวนะ แต่เล่นน้ำ เล่นน้ำไม่ได้ มีปลา สาวๆ
มันถ่ายรูปได้เหรอคะ ไม่ได้
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูปก็ได้
ตั้งใจกันบ่น่ะนะ จังว่าเจ้าชื่อรถหายเจ้ากัน ฉันจุกกันได้
นั่งในน้ำอ่ะ
มันจะไม่เก่ง อันนี้สุดเดียว